ภาคเช้ามารีวิวภาคเช้ากันนะครับผมแล้วก็จะลงหุ้นเที่ยงนะครับนี่คือเช้าตายนะครับผมนะเสียดายนะ ก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะครับไปแก้แค้นนี่คือเที่ยงแล้วกันนี่คือบ่ายนะครับได้ไทยเช้านะครับผมได้ทั้งช่องตลาดช่อง อ่าได้ทั้งช่องตลาดแล้วก็ช่อง อ่าเก้านะครับผมแล้วก็มาตายตายจีนนะครับแล้วได้ได้คืนไทยเช้านะครับผมนะ ไอ้ห้างเช้านะครับศูนย์หนึ่งนะครับเจาะเข้าศูนย์หนึ่งนะเอามาดูภาคเที่ยงนะครับภาคเที่ยงจะลงไต้หวันกับไทยเที่ยงนะครับตามที่เห็นนะครับผมแคปหน้าจอนะครับ ไต้หวันรูดเจ็ดนะครับหน้ามามากเลยนะครับผมนะคู่เจาะเป็นแปดสี่สามเจ็ด เก้าสี่สองเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับเน้นเจ็ดสี่เลยครับอ่าน่าจะ ถ้าเป๊ะน่าจะไม่ผิดพลาดมา ถ้ามันผิดพลาดก็จะมาเจ็ดเจ็ดสี่สี่นะครับผมถ้าไม่ผิดพลาดก็จะเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดตามที่ล็อกนะครับผมนะไทยเที่ยงรูดสี่นะครับผมจะเน้นสี่ห้าครับสี่สี่ห้า หกสี่ห้านะครับ สี่สามสองสี่ สี่ห้าสองหกและแปดสามหกสี่นะครับ ไทยเที่ยงน่าจะมาสี่นะครับโชคดีมีตังใช้แกะแมสเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนรวยๆครับผมไต้หวันไทยเที่ยงรวยๆครับ